สวัสดีครับพบกับ ช่องหนูใบเตยช้างน่ารักนะครับผม ตอนนี้ก็ จะพาน้องใบเตยนะครับผมออกไปเดินเล่นยืดเส้นยืดสายนะครับผม ก็ไปเดิน ไปเดิน
โอ้ย
ไปเดินเล็มหญ้ากินหญ้านะครับผม ตามริมทางเนาะนะครับผม ไปกับ ควานน้องฟิล์มนะครับผม เอาคือไปไว้แต่เตย
แม่แม่ครับสวัสดีครับ
ไปกับควานน้องฟิล์มนะครับผม ไปเดินเล่น กินหญ้าริมทางเนาะนะครับผม
โอ้ย โอ้ย
โอ้รีบรีบรีบจังเลยรีบจังเลยใบเตย
โอ้ย
รถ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 มาเลยนั่น รถทะเลได้นั่น โอ้
มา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 
โหมีถอยมีถอย มีถอยด้วยนะครับผม
โอ้ย
อ่าก็ พาน้องเดินเล่นนะครับผมวันนี้ อ่ารอบๆหมู่บ้านเนาะนะครับผม เอาคือยางฟ้าวเทบันนี้เตย พายางเล่นได้ในบ่ได้ยางอีหลี
โอ้ยโอ้ย
พายางเล่นได้บ่ได้ยางอีหลีคือยางไว้แท้ ผมไม่จอดด้วยนะครับผมไม่แม่ เออจอดก่อนเออพาเดินเล่นกินหญ้าไปเรื่อยๆนะครับผม <laughs> อ่าพักกินหญ้าก่อนอ่าพักกินหญ้าก่อนน้องใบเตย หญ้ากำลังเขียวๆเลยวันนี้นะครับผม โอ้ยหญ้างามแท้โอ้กินเต็มปากเต็มคำเลยนะครับผม เต็มปากเต็มคำเลยใบเตยได้เปลี่ยนหญ้าด้วยเนาะนะครับผม อ่าอยู่บ้านก็ อยู่บ้านได้กินแต่หญ้า เนเปียนะครับผมแล้วก็ แล้วก็ต้นสับปะรดนะครับผม
เรา
ออกมาได้กินหญ้าใหม่ๆหน่อยเนาะใบเตย <laughs> มีแห้งลกยางบ่ละเตย โอ้ยดูตกใจตกใจพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มหาหมัดให้นะครับผม หางน้องจะมีจะมีหมัดเนาะนะครับผมจะมีหมัด พี่ฟิล์มหาหมัดเฮ้ยดึงต้นไม้เขาแล้วนั่น
ถอยถอย มา เดินเดิน
โอ้ยรถมารถมา
ยิง
นิ่งนิ่ง
เอา
อ่ะกินได้อย่างเดียวได้เตยกินได้อย่างเดียว <laughs> กินหญ้าลูกจะไปกินต้นไม้เขาเด้อ
หางน้องไปเสียมตัด
อ่ กินไปด้วยพี่ฟิล์มหาเหาให้ด้วยนะครับผม หาเหาให้ใบเตยด้วย
ของน้องโคตรใหญ่ครับ
<laughs> มีหมัดไหม มีหมัดไหมน้องฟิล์มมีหมัดไหม
นี่เห็นอาบน้ำทุกวัน
ฮะ มีหมัดไหม
น้องอาบน้องอาบน้ำทุกวัน
เอาไม่มีหมัดเหรอ นี่ไง นี่ไงไม่มีหมัดเหรอ <laughs> ตื่นตะไคร้แล้วนะกินตะไคร้ปลาแล้วนั่น
มาเป็นมาเป็นมาป้า
เฮ้ย เฮ้ยสร้างยังกินตะไคร้สิเอาไปแกงปลาบ่ <laughs>
ไม่ไม่ได้มากำปั้น
โนป้า สิเอาสิเอาไปแกงปลาบ่ใบเตยนี่
ไม่ได้มัดไม่ได้ไม่ได้มัดนะกำปั้นกำปั้น
<laughs> อ๋อ <laughs> ใบเตยอยากกินต้มปลาแล้วเด็ดเด็ดตะไคร้ปลาแล้วตอนนี้ เอาไปไหนเตยไปไหนนั่น
เลย
ไปเร็ว อืม
มามา
ไปเร็วไปเร็ว
เห็นไหม
เอาแวะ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  แวะตรงไหนอีกระวังระวังสายไฟเด้อ เอากินก่อนกินก่อน
นี่
<laughs> อาจจะไปไหนจะไปไหน นิ่งนิ่ง
เร็ว อ่า
ก็บรรยากาศยามเย็นที่หมู่บ้านนะครับผมแม่ ก็พาน้อง เดินกินหญ้าเดินแวะไปเรื่อยๆนะครับผม <laughs> อ่ายืดเส้นยืดสายหน่อยใบเตยแน่แน่แน่ให้กินหญ้าได้นั่นน่ะ เออคนอะไรมือนี่อื ให้กินหญ้าเรากินหญ้าอย่าไปดึงต้นไม้เขา บ่ได้เด้นี่บ่ได้เด้นี่บ่ได้เด้นี่ เนาะบ่ได้เด้นี่ <laughs> หญ้าเป็นหญ้าอะไรเนาะหญ้าแห้วหมูนะครับผมแม่แม่ ได้เปลี่ยนหญ้าหน่อยอยู่บ้านก็กินแต่ของเดิมๆบ่ใบเตย เขาว่า ช้างท้องต้องกินของเปรี้ยวหรือเปล่า ว่าเก็บกินมะยมไหม <laughs> เก็บกินลูกมะยมเฉยเลยนี่ลูกมะยมนะครับผม ฮะกินหอนหน่วยมะยมเนาะ กินทุกอย่างแล้วใบเตย
ไป
เดินกินเดินเล็มอยู่นะครับผม โอ้ยแสบแสบแสบเป็นตาแสบนะครับผม <laughs> เป็นตาแสบหลายนะครับผมใบเตย กินกินของทุกอย่างนะครับผมกิน
มา
กินหน้าอร่อยนะครับผมน้องใบเตยกินหน้าอร่อย
ไป
<laughs> ถอยถอยถอย
มาเดือน
โอ้ยอย่าไปกินยาเขาด้วยนะ โอ้โหตา
มานี่มา
อย่าไปกินยาเขาด้วยนั่น
อ่ะ ยิงเลย
นายขึ้นขึ้นขี่ดีกว่านาย นั่นให้ไปกินบนลานนั้น
นิ่งนิ่งนิ่ง
ตรงที่นั้น
ยกขา
เดี๋ยวมาดู
ยกขา
มาดู
ไป
มาดูน้องฟิล์มขึ้นนะครับผม
สูง
เอาขึ้น ใบเตยก็หิว หิวกิ่งไผ่
เดินเก็บ
โอ้ยทำของร่วงเอาเก็บเก็บไหม
เก็บ ลง
โอ้เก็บให้ด้วยโอ้ อาเก็บตะขอให้พี่ฟิล์มด้วย
เดินเลยเดินไป
อ่าเก็บตะขอให้พี่ฟิล์มด้วยนะครับผม <laughs> ตกปุ๊บเก็บให้ด้วยนะครับผมใบเตย <laughs> ใบเตยเดินเล่นครับผมเดินเล่น
โอ้มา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 
เดินเล่น กลัวเหรอ ฮะ เออใบเตยน่าจะกลัว โอ้ถอยหลังแล้วใบเตย
เออตกใจแล้ว
กินต้นขนุนนี่ อืมเดิน โอ้ยกลัวถอยถอยถอย
อะไรนี่
เฮานี่เฮาเฮา กลัวนะครับผมใบเตย อ่ะเขาผูกผูกสัตว์เลี้ยงไว้ตรงนั้นเนาะว่าจะพาไปกินหญ้าตรงที่โล่งนะครับผม อ่าเขาผูกผูกสัตว์เลี้ยงไว้ตรงนั้นใบเตยกลัว ถอยยาวเลย ถอยยาวเลยน้องใบเตยนะครับผม
ไปทางโน้น
ฮะ
ไปทางโน้น
ถอยยาวเลยน้องใบเตยนี่กินต้นขนุนไหมเตยกินต้นขนุนไหมลูก
เดิน
หืม เอากินต้นขนุน อ่าน้ำบูนหน่อยเร็ว อ่าน้ำมูลไม่ว่าหรอกนี่
เดิน
อ่าบนสูงบนสูง
เดิน
เออทางนู้นนู่น
ดู
เออกินต้นขนุนน้ำบูนหน่อย เออ อ่ะกินตรงนี้เลยลูกเฮ้า
นี่นี่นี่
โอ้ยกลัวกลัว
กลัวจะหันไปมองครับมันเนี่ย
กลัวนะครับผม โอ้แต่เจ้านั่นไม่กลัวด้วยนะครับผมเดินใส่เลยเตย <laughs> ดูใบเตย เอา ตอนนี้นะครับผมคู่นี้ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับผม <laughs> ใครจะอยู่ใครจะไปคู่นี้นะครับผม โอ้ใบเตย ใบเตยไม่ไม่หันหลังให้เลยนะครับผม ใบเตยไม่หันหลังไม่หันหลังให้เลยระแวงอยู่นะครับผมใบเตยระแวงอยู่ อ่าตาจ้องนะครับผม อ่าส่วนเจ้านี้ก็ อ่าไม่ยอมถอยเหมือนกันนะครับผมเจ้านี้ไม่ยอมถอยเหมือนกันนะครับผมอ่าตั้งหลักสู้เหมือนกันเลยนะครับผม
นี่
<laughs> เราไม่ไม่รู้ชื่อไงก็เลยว่าเจ้านี่เนาะ
นี่ก็มา
<laughs> โอ้ใบเตยตาโตเลยใบเตย ตัวอะไรวะไม่เคยเห็นวะตัวอะไรวะไม่เคยเห็นน้องใบเตยนะครับผม น่าจะว่าอย่างนั้นนะครับผม <laughs> ตัวอย่างนี้ไม่เคยเห็นนะครับผมเตรียมแล้วนะครับผมเตรียมแล้วนะครับผม โอ้ดีนะพ่อควานบอกให้ อาควานน้องฟิล์มขึ้นนะครับผม ไม่งั้นใบเตย ใบเตยมีสิทธิ์นะครับผมวิ่งกระเจิงนะครับผมน้องใบเตย มีสิทธิ์วิ่งกระเจิงนะครับผม โอ้ยไม่งั้นเย่ได้ได้ไล่จับกันเย่เลยนะครับผม กินอะไรโอ้กินหญ้า โอ้หญ้าในนั้นโอ้กินได้อยู่หญ้าในนั้นโอ้ลวงลวงกินหญ้านะครับผม เดินหน่อยเนาะนะครับผมแม่แม่ได้ยืดเส้นยืดสาย <laughs> อ่าได้ยืดเส้นยืดสายเนาะนะครับผม จะไปไหนจะไปเอาอีกโอ้ เอากินต้นขนุนหน้าบูนแล้ว ใบ เตยตกใจเลยเขาทำเสียงใส่นะครับผม โอ้เขาเขาทำเสียงขู่นะครับผมแม่แม่ ทำเสียงขู่ดังแพะแพะแพะเลยนะครับผม เอาทำไม ทำไมเขาทำเสียงอย่างนั้นเขาทำเสียงขู่ด้วยไหม <laughs> โอ้ใบเตย ใบเตยตั้งหลักเลยเตยกลัววะลูก ไปแล้วเตยไปแล้วนะครับผมอุ้ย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  อุ้ยอุ้ย เป็นไรเตยเป็นไรลูกเป็นไรลูก โอ้ยนิ่งเลยนะครับผมหญ้าก็ไม่กล้ากินแล้วทีนี้แม่ๆนะครับผม <laughs> โอ้ หญ้าก็จะไม่กล้ากินไม่กล้าหยิบแล้วตอนนี้นะครับผม เจ้านี่ก็ เจ้านี่ก็เข้ามาใกล้เรื่อยๆนะครับผม <laughs> ตั้งหลักเตรียมแล้วนะครับผมโอ้ใบเตยมุนปลาเข้าไปแล้วไปแล้วใบเตยไปแล้ว <laughs> ไปแล้วใบเตยไปแล้วนะครับผม อ่ามุนมุดปลาไปแล้วตอนนี้ใบเตยมุดปลาไปแล้ว <laughs> เตยมานี่มานี่เร็วไปไหนมาเลยเร็วโอ้ เขาก็อยู่ส่วนเขาหนูหนีไปไหนเออ นี่ดูนะบุญตัด ตัดต้นกล้วยให้แล้วนะบุญตัดต้นกล้วยให้แล้ว ขอบคุณจ้านะบุญก่อนแล้วจ้ามาเร็ว
มาเร็ว
จ้ามาแล้วจ้านะบุญก่อนเร็ว
เสียงมาเร็วเสียง
จ้าจัวจ้า จ้าขอบคุณค่ะนะบุญนะต้นกล้วยสองต้นเลยนะครับผม แสบๆเลยหวานๆเลยนะครับผม เตะโยเดลิงซื้อ จอตื้อดูดูดูพดบางไปลีลีตื้อบรอพดนะ <laughs> ลีตื้อบ่ลีตื้อบรอครั้งมันเย็นอยู่จอ <laughs> อ่ะถอยถอยกินก่อนกินก่อนกินก่อน <laughs> อ่ะพอยาพอควานขยับตัวไม่ได้เลยนะครับผม เตรียมตั้งหลักอย่างเดียว <laughs> ดู ดูหูไม่อันนี้แล้วนะครับผมหูผึ่งเลยนะครับผม <laughs> หูไม่ไม่กระดิกแล้วนะครับผมหูไม่กระดิกแล้ว <laughs>
ยานดอกฮะยิงกันเจ๊กไร
ฮะ
ยิงกันเจ๊กไร
มองพ้นตามกัด มองพ้นมองกัด
ย้อย
กี่อ้อยวะ
โอ้
ติงโมลาบองนี่
ตัวมึงไปเลย
อืม ตัวชมลเนาะ ตัวชมล
เต้มันเต้บุญหรอ
ตัวชมลไปกับมันเจ้าบอง
เต้มันเต้หรอ หรือหรือเต้มันเต้ หรือตัว พอมันเต้
อืม
โอ้โหอ่ะ หรือตัวเราเชื่อไหม กูว่ากินกูเห็น
โอ้เตย เตยตั้งหลัก แซบบอเตยแซบบอ โอ้กินแซบเลยใบเตยนะครับผม <laughs> กลัวแต่กลัวแต่ตั้งหลักนะครับผม ตั้งหลักดู
หรือใจตัวนู้น
<laughs> อ่าตั้งหลักดูนะครับผม โอ้แต่หูนี่หูนี่ตึงเลยนะครับผมหูนี่ตึงมากใบเตย <laughs> หูไม่ยอมไม่ยอมกระพริบเลยนะครับผม ก็จะพาเดินเล่นสัก อ่ะสิบยี่สิบนาทีเนาะนะครับผมพอ ให้น้องยืดเส้นยืดสายนะครับผม ได้ออกกำลังกายด้วยเนาะนะครับผม
กายเห็นนู่นเห็นนี่น้อย
เนาะเปิดเปิดหูเปิดตา <laughs> เออเออไอ้ชาเฮ้ย
พี่ไอ้
ติ๊กมาดว่ะโอ้กี่ไว้กันเนาะติ๊กกันเนี่ย
โอ้
โอ้ยเตน ขึ้นมาต่อยกันมาดิ <laughs> ฟิล์มไม่โดนเหรอ โอ้ฝั่งฝั่งนู้นตี ฮะไม่ฝั่งฝั่งนู้นตีนี่วิ่งมาใส่หน้าเลย วิ่งมาใส่รักเล้เลยโอ้โห เอาเตยเตยเตย
ไปนะบุญ
ใบเตยกินหญ้านะครับผมกินหญ้าในป่ามอน เฮ้ยตอนนี้เข้าใกล้ไม่ได้แล้วโดนเตนต่อย
แล้วไม่มาเตียวอยู่ คือดำข้าง
น้ำมูลไป ไปงัดกิ่งไม้แห้งนะครับผมไปโดนลังแตน ลังแตนไม่วิ่งไปหาเขาด้วยนะครับผมวิ่งมาหาเราอยู่นี่นะครับ <laughs> นายเหยียบกอหญ้าเขาหรือเปล่านายถอยมาเร็ว
นาบุญ นั่นนั่นนั่นลุมรับนั่นนั่นนั่นลุมแล้วโอ้โอ้
ถอยมาเร็วเตยเร็วถอยมาเร็วตัวหนักนะเตยนั่น เดี๋ยวไปเดินเหยียบท่อประปาเขาอีก ปะ โอ้ <laughs> ปะมามี่เฮ้ย กิกสัน ปะเตยปะ เดี๋ยวไปฝั่งนี้นะครับผมกิน กินต้นไผ่แห้งหน่อย ไปเตย เข้าไปกินไผ่แห้งลูก พระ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 เตยพระ
มาเลย
พระเร็ว
เออพอฟังแล้ว
โอ้ย หักอีกแล้วหักของเขาอีกแล้ว อย่าไปเหยียบโต๊ะเหยียบมีดเขานะระวังนะ
เดินเลย
อืม
เดิน
โต๊ะมีดเขาอยู่ฝั่งนู้นดี ไปขี่ไปตรงๆเออ ขี่ไปตรงๆ
ไป
เออนั่นให้กินตรงนั้นเลยเออ
แก้วแก้วเบนเบนเบน
มีแก้วอีก โอ้แก้วก็มี
เบน
ไม่สะดวกเลยตอนนี้ ตอนนี้ใบเตยไม่สะดวกเลยลูก
เก็บ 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 ดึง
ดึงมากินทางนี้นี่
ดึง
เออเก็บมากินทางนี้ลูก
เก็บ บนสูงเบน
นี่แซ่บชอบนะครับผมใบเตย อย่าไปหักของเขาทางนู้น
อ่า
เดี๋ยวมันจะลงมาเป็นต้นเออ เตยกินตรงนี้เลยลูกโอ้กินตรงนี้แหละอย่าไป อันนี้ตัวเองแรงเยอะเนาะ ดึงมาครั้งหนึ่งก็หักล้มมาเป็นกอเลยแหละ เออกินใบนี่แหละเตยกินตรงที่เขาตัดไว้แล้วแหละ ตัวเองแรงเยอะเนาะ <laughs> ถ้าใบเตยดึงนี่ดึงดึงมาหมดเลยนะครับผม
เก็บ เล่น
อย่าให้กินตรงนั้นแหละแต่ว่าอย่าให้อย่าให้อย่าให้น้องเดินไปเกิน แซ่บบอเตยแซ่บบอ โอ้ยกำลังแซ่บนะครับผมกำลังอร่อย พาออกเดินนะครับผมกินลมชมวิว เปิดหูเปิดตาหน่อยสาวท้องนะครับผม ออกจากบ้านมาสูดโอโซน <laughs> ออกจากบ้านมาสูดโอโซนนะครับผมสาวใบเตย แซ่บบ่เตย
อ่า ละ
แซ่บหลายแซ่บหลาย โอ้โหมีแต่มดเลยทีนี้
ไปนั่นก็โดนต่อย
<laughs>
มาเนี่ยก็โดนกัด
โอ้โหโดนทั้งแตนโดนทั้งมดเลยนะครับผมตอนนี้ เต็มรักแร้เลยนะครับผม ดีนะไม่เข้าหน้านะครับผมเข้ารักแร้
เขาหน้าก็
<laughs> เข้าหน้ามีหน้าเบี้ยวนะครับผม
งานเท่ากัน
โอ้ยดึงอีกแล้วเตย เตยป้าพอยังป้า
เล่นเล่นเล่น
ป้าพอแล้วลูกป้าขวดเยอะเกิน ขวดเยอะนะครับผมแม่แม่
อ่ะ
ขวดเยอะมากนะครับผม มาเร็วมาเร็ว
เก็บ เก็บไปเก็บ
อืมอย่าให้เก็บมานะไม้เขา
ปะ
เขาน่าจะจะตัดไว้อยู่
ปะ
เดี๋ยวให้ใบเตยกินก่อนสักนิดนึงเอาอย่างนั้นนะ เออเอามาพอ
หัก
มา
หักเลย
หักมาแล้วปะ
เก็บ
นี่กินมาพ่อ
เก็บ
กินมาพ่อห่อพร้อมแล้วเนาะ
เก็บ อ่า เก็บบนสูง
เออเก็บไว้เก็บไว้นี่เอากิ่งนี้มาด้วย
สูง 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 เก็บ
เก็บบนสูง
เก็บบนสูง
สูงเลยเตยบนสูง บนสูงสูงบน
สูง สูงบนเก็บ
ไม่ใช่ เก็บกิ่งนี้นะเก็บบนสูงเออบนสูง
เก็บบนสูง
บนสูง สูงบน
เก็บ
บนสูงบน สูงแล้วเก็บส่งบนสูงจูนสูงบน
สูง
สูงบน เออเออเคาะหัวอย่างนั้นเลยเอาเก็บเก็บเก็บอีกเก็บก่อน
เก็บ
เก็บบนสูงเก็บบน
สูง
สูง
สูงมาสูง
โอ้ไม่เข้าใจแล้วใบเตยเออเออสูงบนเออสูงบนสูงเออสูงโอ้สูงบนเออ
สูงมาสูง สูงมาสูง หิวหิว
หิวหิว กินเยอะเอา
อ่า
เอาเดี๋ยวเก็บให้ก็ได้
เอา เอาแย่งแย่งแล้วแย่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอากิ่งนี้นะครับผมเพราะว่า อ่ะใบเตย ดึงของเขาหักแล้วนะครับผม
เอ็น
เก็บไปเตยเก็บ
เก็บ
เก็บไปเฮ้ย
เก็บหักเก็บไปเนี่ย
เออเก็บไป อ่ะ
งานที่อาจจะบาที
นี่แหละใบเตยชายานะครับผม กินไม่พอห่อด้วยนะครับผมตัวนี้ ไปห่อกลับบ้านแล้วปะนี่ <laughs> ใบเตยสายห่อนะครับผมแม่แม่ <laughs> ไป <laughs> มาตัวเปล่านะครับผมขากลับนะครับผม <laughs> ขากลับเสบียงเต็มเลยนะครับผม <laughs> ตอนมาก็มาตัวเปล่านะครับผม โอ้ขากลับเสบียงเพียบใบเตยนะครับผม <laughs> โอ้สายห่อเดินเร็วมากสายห่อ ขานี้โอ้ เห็นแต่ว่าได้เสบียงก็หนีเลยนะครับผม เห็นแต่ว่าได้เสบียงก็หนีเลยใบเตย โอ้ไปไวมากนะครับผม อุ้ยนุ่นเข้าบ้านแล้วนะครับผมใบเตย <laughs> เข้าบ้านแล้วนะครับผมน้องใบเตย โอ้เดินไม่ทันแล้ว นี่ <laughs> โอ้ย เดินไม่เหลียวหลังเลยนะครับผม ไม่รอพ่อเลยใบเตยไม่ ไม่รอพ่อเลยนะครับผมใบเตยเดิน เดินอย่างไวนะครับผมไม่เหลียวหลังเลย <laughs> โอ้เห็นตะวันในแนวกินเนาะ เห็นตะวันในแนวกินก็ย่างไม่เหลียวหลังเลยนะครับผม เขาได้เสบียงมาตุนไว้เยอะเลยใบเตยนะครับผมน้องใบเตย นี่เลยใช้ยาใบเตยนะครับผมกินว่าพ่อหอพร้อม
พบกับเตยกินมะพ่อห่อพร้อมอีกเจ็ดเคยนะครับผม
โอ้คุณยายกำลังทำความสะอาดเลยนะครับผมคุณยาย คุณยายทักทายแม่ๆหน่อยจ้าคุณยาย
สวัสดีค่ะ แม่คะสวัสดีจ้า
อ่าคุณยายสาวสวยนะครับผมวัยห้าสิบแปดขวบนะครับผมคุณยาย <laughs> อ่าก็ทำความสะอาดหลักนอนให้ หลานสาวนะครับผมใบเตย สาวท้องอ่อนนะครับผมวัย สิบขวบนะครับผม ตอนนี้ท้องได้เก้าเดือนแล้วนะครับผมสาวใบเตยนะครับผม ก็ สุดท้ายนี้นะครับผมพ่อควานก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด ซับสไครบ์ นะครับผมกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องหนูใบเตยช้างน่ารักด้วยนะครับสวัสดีครับ